สวัสดีค่ะ มาต่อกันอีกคลิปเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็สามทุ่มสิบแปดพ่อใหญ่จะขับรถมาถึงแล้วค่ะ อีกประมาณห้านาทีพ่อใหญ่บอกว่าอยู่ตรงทางเข้าโวสนี่ก็ปิดคือกันทางว่าซั่น โอ้ยมื้อนี้มื้อนี้มันเป็นวันอิหยังได้เห็นรถ โอ้ยหนาวเห็นรถเอ่ออัมเห็นรถ ambulance แล้วก็รถ รถบลานรถอันไฟไหม้น่ะพี่น้อง ขับกันให้แซวซาเลยรถเมล์ทางรถเมล์ก็ปิด โอ้ยนางสั่น รถเมล์ก็ปิด ทางรถทางอุโมงค์ก็ปิด โอ้ย มันวันอิหยังกันเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอิหยัง บ่เข้าใจเลยพ่อใหญ่มารับแล้วค่ะโอ้ย หนาวอีนางสั่นเนี่ยเนี่ย ฝนก็ตก มานั่งอยู่ในรถแล้วพี่น้อง สรุปแล้ว สอ่าตกลงน้ำท่วมค่ะ พี่น้องค่ะที่ว่ารถรถไฟแล่นบ่ได้ เนาะค่ะบ่เขาบ่เขาบ่ได้ซ่อมทาง แต่ว่าน้ำท่วมพี่น้อง ตั้งแต่อีนางมาอยู่นี่ สองจะสองปีนี่ครั้งแรกเดะนี่ที่น้ำท่วม ตอนนี้ก็ห้าทุ่มครึ่งค่ะพ่อใหญ่ก็ขับขับรถไปรับจนกว่าจะไปรับอีนางก็สามทุ่มเนาะ สามทุ่มสรุปแล้วมากลับมาเส้นทางปกติบ่ได้จะต้องอ้อมขึ้นเขา อ้อมขึ้นเขาซึ่งใช้เวลาชั่วโมงครึ่งมาถึงด่านแลพอมาถึงด่านแลแล้วจะเข้าจะเข้าปากซอยบ้านอีนาง ก็คือตรงด่านด่านไซจะเข้าปากซอยบ้านอีนางน้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วมเข้าบ่ได้เลย เข้าบ่ได้เลยน้ำท่วม นี่เป็นครั้งแรกที่น้ำท่วมรถทุกคันบ่สามารถที่จะเข้าได้เลยพ่อใหญ่ก็เลยตัดตัดสินใจ คันคันเกิดว่าเรารอเรารอน้ำลดก็บ่รู้ว่าน้ำสิลดตอนไหนเพราะว่าฝนก็ตกตลอด ฝนตกปรอยๆเดะตกบ่แรงเดะแต่ตกตลอดตกทุกคืน เอ๊ยตก ทั้งวันทั้งคืนพี่น้อง พ่อใหญ่ก็เลยตัดสินใจที่จะขับรถไปโอซาเน่ อ้อมไปโอซาเน่แล้วก็อ้อมเข้าหมู่ด่านเข้าหลังบ้านเนาะค่ะเนาะเข้าทางหลังบ้านนั่นแหละ ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆ พี่น้องเอ้ยอีนางสิกลับฮอดบ้านจักโมงเลิกงานทุ่มหนึ่งนี่ก็เที่ยง นี่ก็ห้าทุ่มครึ่งแล้วยังบ่ถึงโอซาเน่เลยค่ะ เฮ้ย กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> ตีหนึ่งสามสิบห้าค่ะ วนไปพู้นน่ะ กลับมาฮอดอยู่อ่า มาฮอดดาแลแล้วแม่นบ่หลังจากที่พ่อใหญ่ไปรับอีนางอยู่โวดอยู่สถานีรถไฟ แล้วก็มาฮอดตรงด่านซ้ายปากทางเข้าบ้านอีนางน้ำท่วม น้ำท่วมชนิดที่แบบว่าบ่สามารถขับรถเข้าได้เลยพี่น้องบ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าอยู่นี่น้ำจะท่วมพี่น้อง ฝนตกปรอยๆตกค่อยๆแต่ตกตลอดทั้งวันทั้งคืนน้ำมันไหลมาจากเทิงเขาแล้วก็น้ำจังหวะตอนคืนน้ำทะเลมันขึ้นน้ำทะเลมันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะน้ำน้ำ น้ำทะเลมันขึ้นมันก็จะไปอยู่ฝั่งทางฝั่งทางอ่าปากทางบ้านอีนางอะหลายน้ำท่วมเบิดเลยรถบ่สามารถเข้าได้เลยพ่อใหญ่ก็เลยพาอีนาง วนอ้อมไป เมืองโอซาเนค่ะ ที่ว่าขับไปหน่อยเดียวก็จะถึงบาราเกนนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็วนเข้าหมู่ด่านหมู่ด่านแล้วก็วนเข้ามาเข้าหลังบ้าน เข้าหลังบ้านอีนางเนาะค่ะเนาะพอมาถึงหลังบ้านอีนางนี่พออีนางมาถึงบ้านอีนางตีหนึ่งสามสิบห้า น้ำขึ้นตรงท่าเรืออีนางคือกันพี่น้องค่ะตรงหลังบ้านอีนางนี่น้ำขึ้น <laughs> เรือเลอะ แบบว่า ลูกชายพ่อใหญ่แล้วก็ พ่อตาลูกชายก็พากันเอาเรือเอาเรือเพื่อที่จะขับไปไว้อยู่อ่าในตัวเมืองสตามเนตเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยน้ำคักน้ำคักน้ำแน่อีหลีค่ะแล้วก็ท่วมหลายพื้นที่ด้วยนะ สุดยอดเลยพ่อใหญ่กับลูกชายเราพากันขับพากันขับเรือของพ่อใหญ่เอาไปไว้อยู่ตรงนู้นอยู่ค่ะอีนางก็ เสียวเสียวพี่น้องค่ะเสียวพ่อใหญ่เพิ่น เนาะค่ะเนาะตกนงตกน้ำแล้วก็อย่าอย่างเราบ่ได้ใส่เสื้อชูชีพนำพี่น้อง บอกให้เลาใส่อยู่ตะกี้นี่เลาบ่ใส่ เลาหน้ามึนหน้ามึนแต่เวลาเวลาเวลาอีนางบอกหยังเลานี่บ่ได้เลยเดะ บ่เชื่อบ่ฟังก็แล้วแต่พี่น้องค่ะเพิ่งกลับมาฮอดบ้านเดี๋ยวเบิ่งคันว่ามื้ออื่นน้ำบ่ลดก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานดอกพี่น้องก็จะโทรบอก อ่าเจ้าของร้านเจ้าของร้านเขาเนาะค่ะเนาะ เฮ้ย ดีที่ว่าของเข้าสองมื้อพฤหัสศุกร์นี่ ของเข้าแค่สองมื้อนี้เนาะค่ะเนาะมื้ออื่นคันว่าของเข้าอีกตาย <laughs> เจ้าของร้านตายคนเดียว <laughs> แล้ววันเสาร์นี่ลูกค้าเยอะเลยนะเดี๋ยวเบิ่งก่อนคันว่าน้ำน้ำปากทางบ้านอีนางบ่ลดนี่อีนางก็บ่สามารถที่จะไปเฮ็ดงานได้อีหลีเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้อีนางขับวนอ้อมไปข้างหลังไปไอ้หมู่ด่านออกสตามเอ๊ยออกโอซาเนโอซาเนยิงตรงยิงบ่ได้ยิงตรงเดะยิงตรงก็บ่ได้เดะต้องอ้อมขึ้นไปอีก อ้อมขึ้นเทิงเขาอีกสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงบ่ไหวค่ะบ่ไหวที่จะขับรถสงสารพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ เฮ้ยคงจะเท่านี้อะเนาะพี่น้องเนาะมาอัปเดตให้เบิ่งกัน พี่น้องคะเลิกงานตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเลิกงานทุ่มหนึ่งมาถึงมามาถึงบ้านตีหนึ่งครึ่งพี่น้อง โอ้ยเมื่อยแอแล <laughs> ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะอีนางก็เมื่อยเดี๋ยวจะรอพ่อผู้ใหญ่กลับบ้านก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะ นั่งเล่นสักพักหนึ่งก็จะเข้านอนค่ะเมื่อยเมื่อยแรงอีหลีค่ะแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย